สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ท่านผู้ชม kaison Chanel ทุกท่านนะครับ วันนี้ไกสอนจะพา เอฟ ซี มาชมผักที่ไกสอนปลูกไว้ในกล่องโฟม ปลูก เป็นเนื้อที่น้อยครับ แต่ใช้กล่องโฟม กล่องโฟมวางเป็นชั้นๆเนี่ย ปลูกหน้าห้องครับ อันนี้เป็นยางรถครับ ปลูกผักกวางตุ้งครับ ผักโขมครับ วอเตอร์เกสครับ ผักชีใบเลื่อยครับ แมงลัก พริกครับ ในกล่องโฟม นี่เป็นข่าครับ ต้นบอนหวานครับ ผักสลัดครับ นี่ครับ หว่านไว้ก็เกิดเหมือนกันครับ นี่บอนหวานครับ มาดูแถวบนสุดครับ นี่ครับ เป็นวอเตอร์เกสครับ แปะตำปึงครับ อันนี้ผักแพรวครับ ไว้กินกับแหนมเนืองนี่อร่อยมากครับ โหระพาครับ ไว้กินกับลาบครับ อันนี้เป็นต้นหอมครับ และก็นี่ครับ ผักชีครับ อันนี้เป็นนายตื่นสายครับ ไม้ดอกครับ แถวนี้มี แถวที่สองครับ นี่ผักกาดครับ กะเพราครับ อันนี้ต้นอูเบะครับ ผักญี่ปุ่นครับ นี่อูเบะครับ อันนี้ผักกาด อันนี้ผักขาวครับ อันนี้ผักกาดหัวผักกาดเลด นี่เป็นกำลังเป็นหัว